พ่อเขาเนี่ยชื่อสมานแป้นสุวรรณนะครับพี่
ผมเห็นนามสกุลเดียวกันเพื่อเป็นเครือญาติกันหรืออะไรกับผู้ใหญ่หรือเปล่า
สมานไปตะวันอะ
ถึงหนูจะอายุมากขนาดนี้หนูก็ยังอยากรู้ว่าพ่อหนูเป็นใคร เวลาเราไปคุยกับใครเงี้ยเขาถามหาพ่อ แล้วเราก็บอกว่าเราไม่รู้จักว่าพ่อคือใครอะไรยังไงตั้งแต่เล็กจนโตเพราะว่าแม่เอา คือหนีจากเขามาตั้งแต่เรายังเล็กๆอยู่
ในสังคมนี้จะมีสักกี่คนที่เติบโตมาด้วยความรักจากแม่และพ่อเลี้ยงอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังมีหัวใจที่ยังเป็นห่วงพ่อแท้ๆที่ซึ่งแทบจำหน้าไม่ได้ ความหวังครั้งใหม่สัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวของพี่ผึ้ง หรือเด็กหญิงเชอรี่ ชื่อแรกในชีวิตของเธอที่คิดว่าพ่อแท้ๆอาจจำได้ เธอเติบโตมาอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แต่เพราะคำถามจากคนรอบข้างมันขุดหลุมหัวใจและตอกย้ำให้เธอต้องตามหาคำตอบให้ตัวเองครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่ผึ้งเหตุการณ์
เขาไม่เคยเห็นเขาเคยเห็นแต่แม่เวลาแม่ไปหาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีเนาะแม่เอาตัวเองไปอยู่ที่ลพบุรี
อืม
จากพ่ออีกคนนึงเขาก็เลยถามว่าทำไมไม่เห็นพ่อมาบ้างเลยอะไรประมาณนี้ทำไมเห็นแต่คนนี้เพราะว่าบางคนเขาก็อาจเขาจะรู้ว่าคนเนี้ย
อืม
ไม่ใช่พ่อเราเขาก็เลยถามเราก็บอกว่าอ๋อหนูไม่รู้จักว่าพ่อคือใครอะไรยังไงเพราะว่ายังไม่มีใครเคยบอกใครอะไรเลย
อ๋อ แล้วพี่ผึ้งครั้งแรกที่ได้ยินเรื่องแบบเนี้ยรู้สึกยังไงครับที่ว่าเราเอ๊ะแล้วพ่อจริงๆเราไปไหนล่ะ
ตอนนั้นมันยังโตแบบยังไม่พอที่จะว่าละเอียดอะไร
อืม
เราก็แค่บอกว่าหนูไม่รู้ค่ะก็เลยว่าอย่างนี้แม่กับพ่ออาจจะเลิกกันมั้งแต่ว่าหนูไม่เคยเห็นก็คือแล้วก็เลยแล้วไปก็ไม่ได้อะไรกับเขาอีก
อืม
แต่ก็จุดนานๆเข้าก็เห็นคนนั้นคนนี้บางครั้งวันพ่อบ้างไหว้พ่อบ้างเอารูปพ่อลงนู่นนี่นั่น
อืม
เราก็เลยจากจุดคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยก็ถามแม่แม่ก็ไม่ยอมบอกไม่อะไรสักอย่าง
อืม
ไม่เคยบอกว่าพ่ออยู่ไหนจะไป ตามไปอะไรยังไงก็แกก็ไม่พูดให้ฟัง
ตั้งแต่เล็กจนโตแม่ไม่เคยเล่าเรื่องพ่อเลย
ไม่เลยค่ะไม่เคยเลย
คำว่าพ่อแท้ๆอาจเป็นสิ่งที่ไกลตัว เพราะตั้งแต่เล็กจนโตแม่ไม่เคยเอ่ยปากเล่าเรื่องพ่อให้พี่ผึ้งฟังเลย ดูเหมือนชีวิตในส่วนที่ใครๆอาจจะบอกว่าเธอขาด แต่พี่ผึ้งกลับรู้สึกว่าส่วนนั้นมันถูกเติมจนเต็มเป็นอย่างดีแหละครับ
ก็อยู่กับทางพ่อใหม่ค่ะก็ อยู่แบบสุขสบายดีอะค่ะจ้ะก็ขายของขายอะไรไปโรงเรียนกลับมาก็เล่นเหมือนเด็กเหมือนอะไรโตมาก็ช่วย
ครับ
ทางเรียกย่าเนาะเขาทำช่วยเขาขายของขายอะไรทำขนมขายทำอะไรก็มีความสุขดีจ้ะ
happy ดีเนาะไม่ได้รู้สึกขาดไม่ได้รู้สึกเสียใจกับการที่คนแถวบ้านพูดว่าเราไม่มีพ่อ
happy ดีค่ะ ไม่ค่ะไม่รู้สึกเสียใจไม่ได้คิดเลยตอนนั้นก็คือ หายไปแล้วเรื่องการที่จะตามหาพ่อตามที่ว่าจะก็ไม่มีแล้วก็คือจนเรามามีครอบครัวอีกทีหนึ่งจ้ะมามีครอบครัวอีกทีหนึ่งก็คือลูกมามีลูกคนโตลูกสาวจ้ะ
อืม อืม
เขาก็ถามเพราะว่าเขาฉุดคิดเขาไปเห็นอะไรในทีวีไม่รู้เขาว่าเอ้าแม่ชื่อนี้ชื่อนายสมานแป้นสุวรรณเนี่ยเหมือนชื่อตาเลยเขาว่าอย่างนี้
อืม อืม สมานแป้นสุวรรณ
ใช่เขาคล้ายๆว่าเหมือนกับเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรเขามารับรางวัลอะไรสักอย่างในทีวีนะคะแล้วพอดีทีวีไฟดันดับไปแต่เขาได้ยินเสียงพอดีได้ยินว่าเอ้าแม่เหมือนชื่อตาเลยทำไมใช่ตาหรือเปล่าเนี่ยชื่อนายสมานแป้นสุวรรณ
อา อาๆ
เขามารับยศรับอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วทีนี้ช่วงจังหวะไฟมันดับทีวีมันดับพอดี
อ๋อ โอ้โฮเหมือนละครเลยนะคือแบบกำลังจะถึงจุดพีกแล้วก็
ช่วงจัง ใช่จัง ใช่แล้วมันดับไปเลย
อืม
เราก็เลยว่าอาจจะไม่ใช่มั้งลูกก็เลยว่าอย่างนี้เพราะชื่อมันเยอะเพราะว่าเราเคย
อืม
search ดูในพวก Google ดูอะไรมันก็ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะนายสมานแป้นสุวรรณนี่คือเต็มไปหมด ช่วงนั้นก็พอมาช่วงที่มันมี Facebook เนาะเล่นเฟซเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลงรูปลงอะไรกันเป็นครอบครัวมีพ่อไหว้พ่อเอาพวงมาลัยไปไหว้พ่อประมาณเนี้ย
อืม อืมมารู้สึกอีกทีคือได้เริ่มเห็นคนเขามีรูปภาพครอบครัว
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงตอนนั้น
ก็ถามว่าก็มีน้อยใจแม่เหมือนกันตอนแรกว่าทำไมเราถามแล้วไม่ยอมบอกเราสักทีเผื่อสมมุติว่าถ้าเขาบอกเราซะตอนนั้นเราอาจจะไปตามหาก็ได้แล้วเราอาจจะมีพ่อเหมือนเขาก็ได้อาจจะไปไหว้พ่อบ้าง
อืม อา
บ้างนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ตอนนั้นช่วงอายุประมาณเท่าไรที่เริ่มไปถามเกี่ยวกับพ่อเนี่ย
ตอนนั้นน่าจะประมาณ26ต้นๆ 26
โอ้งั้นที่ผ่านมาไม่มีเลยเรื่องพ่อเนี่ยคำว่าพ่อแท้ๆเนี่ยไม่มีอยู่ใน
ไม่
part การใช้ชีวิตการคุยเลย
ไม่มีเลยค่ะ
โอ
ก็เลยห้ยุด ถามเขาอีกทีหนึ่งแกก็ไม่บอกแกก็แค่บอกคำเดียวอย่างที่บอกไปว่าอยากตามหาจริงๆก็ไปตามหาเอาเลยแถวบาง
หือ
เราก็เลยว่าแม่แถวบางแล้วในกรุงเทพมันบางไหนบ้างอยู่จังหวัดอยู่ในกรุงเทพจริงไหมเราว่าอย่างนี้แกบอกว่าอยู่ในกรุงเทพแหละแต่ไปตามหาเอา
บาง
บางคำเดียวแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกเลย
ป๊าด
แล้วทีนี้ในกรุงเทพมีกี่บางล่ะคะลองคิดดู
บางรักบางซื่อบางซ่อนบางใหญ่เอ้ยอะไรอ่ะเยอะแยะหมด
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ บางพัดบางอะไรเราก็ไล่ไปจนก็มีช่วงนั้นลูกสาวเรียนอยู่มัธยมแล้วเขาจะไปแข่งชิงช้าสวรรค์อะไรประมาณนี้แล้วมันเขาก็จะมีพวกครูเข้ามาจากกรุงเทพมาเนี่ยแถววัดแขกวัดนั้นเขาก็เลยถามว่าแม่ให้ผมตามให้ไหมเขาก็ว่าอย่างนี้
อ่า อ๋อ เหรอ
จ้ะเขาก็มีอยู่ก็หรอกไม่เป็นไรหรอกแม่คงท้อแล้วคงตามหาไม่เจอเพราะว่าแม่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยเพราะว่ายายน้ำเขาไม่พูดอะไรเลยอะไรประมาณนี้
อืม อ๋อ ก็เลยไม่มีข้อมูลอะไรเลยแล้วรู้ชื่อนามสกุลพ่อไหมณตอนนั้นที่ถามแม่
ไม่มีอะไรเลย รู้กันตอนนั้นคือรู้ตั้งแต่ในใบเกิดที่เราเคยเห็นอยู่เคยเห็นใบเกิดตัวเองอยู่
เคยเห็นใบเกิด อืมคุณพ่อชื่อ
เพราะว่า นายสมานแป้นสุวรรณ จำได้เลยค่ะตัวเองชื่อเด็กหญิงเชอรี่แป้นสุวรรณ
หืมอ้าว
ตอนนั้น คือถ้าแม่เขาบอกว่าตอนเกิดมาใหม่ๆอ่ะเรายังไม่รู้ว่าเราจะเอาลูกชื่ออะไรก็เลยตั้งไปก่อนแล้วก็ค่อยไปแจ้งเกิดมาเป็นชื่อวิสาเพราะว่าพี่เขาบอกว่าพี่เกิดวันวิสาขบูชาก็เลยเอาชื่อนี้เลยดีกว่า
อ๋อ อ๋อ เขาทำอาชีพอะไรแม่
แกก็ไม่บอก
ได้บอกไหมไม่บอกอีก
จ้ะรู้แต่ว่าแกเป็นข้าราชการแหละเพราะว่าเวลาตอนช่วงเราตอนเล็กเราไปเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยเราสามารถขึ้นว่าเราเบิกได้
หืมเดี๋ยวนะหมายถึงว่าตอนพี่ผึ้งเด็กๆอ่ะ
จ้ะ
เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
ใช่ค่ะ
เบิกได้
จนอายุ 17เหรอ17 18อะไรก็ยังเบิกได้อยู่ตอนนั้นเราไม่มีประกันสังคมไม่มีอะไรแต่เขาบอกว่า
อ๋อ
แสดงว่าพ่อเป็นข้าราชการไหมถึงได้มีขึ้นว่าเบิกได้อะไรประมาณนี้จ้ะ
เหรออันนี้คุณหมอแจ้ง
ใช่ค่ะคุณหมอแจ้ง
หลังจากที่คุณแม่บอกว่า ไปตามหาเอาเองที่บาง
จ้ะ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
ก็หมดหวังแล้วค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าบางมันมีบางอะไรบ้างไปถามใครเขาบอกโอ้โหมันไม่ใช่น้อยๆนะมันไม่ใช่มีแค่ 3-4 บางนะแถวในกรุงเทพ
อืมอืมอืม
เราก็เลยเหมือนกับเรื่องตลกไปเลยตอนนั้นเราก็เลยงั้นแม่ไม่บอกก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วก็เงียบหยุดไปเลย
อ่า อืม ปล่อยทุกอย่างไป
จ้ะ
แล้วทำไมถึงมาจนวันเนี้ยถึงเอาวะ ฉันจะติดต่ออีเต้ยอีจันอีกสักครั้งมันเกิดความรู้สึก หนักมากแค่ไหนพี่ผึ้ง
ก็ดูรายการตอนทุกวันดูตลอดเปิดตัวอะไรก็จะเจอเอ้าทำไมเขาถึงมีความหวังแล้วอย่างเราเราจะท้อไปทำไมว่าขนาดบางคนอายุตั้ง40-50เขาก็ยังตามได้เขายังเจอถึงจะเจอแบบในรูปภาพที่พ่อไม่มีชีวิตแม่ไม่มีชีวิตเขาก็ยังมีความหวัง
อ่า อืม
ลองอีกสักตั้งหนึ่ง เผื่อจะมีความหวังถึงจะเจอในสภาพแบบไหนหรืออะไรยังไงก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยนะถ้าเราเป็นอะไรไปอย่างน้อยก็ยังมีลูกเราอยู่
อ๋อ
เขาก็จะได้รู้ว่าตาอยู่ตรงนี้นะตายังมีชีวิตอยู่นะไปเยี่ยมตาบ้างนะอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
เมื่อเติบโตขึ้นผ่านเส้นทางที่เรียกว่าชีวิตมาเยอะพอสมควร จากที่ไม่เคยคิดอยากจะตามหาพ่อแท้ๆ มันก็กลับกลายเป็นเป้าหมายที่พี่ผึ้งตั้งไว้ให้กับตัวเองในฐานะลูกคนหนึ่ง แต่ความตั้งใจนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะที่ผ่านมาแม่ไม่เคยยอมบอกข้อมูลที่ชัดเจน จนกระทั่งวันนี้ที่แม่เริ่มมองเห็นและเข้าใจคำร้องขอของพี่ผึ้งบ้างแล้วครับ
ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย ขอชื่อพ่อชื่อเล่นพ่อหน่อยและที่อยู่พ่อ
เป็นไงได้ไหม
เขาบอกว่าอยู่ที่ภาษีเจริญอยู่หลังอำเภอภาษีเจริญ
หลังอำเภอภาษีเจริญ
ใช่ค่ะชื่อตาแปะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรโดนใจเขาพอโทรไปปุ๊บแกก็อยู่ๆแกก็หลุดปากพูดมาเลยอยากตามหาน้องหน่อยอยากไปอยู่กับเขาเหรอไปเลยไปอยู่กับเขาเลยถ้าอยากตามหาเขา
โอ้จริงเหรอ
ประมาณนี้
แล้ว คุณแม่โกรธไหมเนี่ยพี่ผึ้งหมายถึงเรา
ไม่ค่ะแกจะเป็นคนนิสัยดื้อๆดันๆไปอย่างนั้นแหละแกก็พูดไปปากแข็งอย่างน้อยเราบอกว่าเอาแม่
อ่า
หนูก็โตจนป่านนี้แล้วอ่ะอย่างน้อยก็ให้หนูรู้บ้างถึงหนูจะอายุมากขนาดนี้หนูก็ยังอยากรู้ว่าพ่อหนูเป็นใครแล้วมีรูปภาพบ้างไหมไม่มีหรอกไม่เคยถ่ายกับมันหรอกแค่นั้นคำเดียว
<laughs> อ่า
เราเอางั้นไม่เป็นไรไม่มีรูปภาพไม่เป็นไรแต่ขอข้อมูลแค่นั้นว่าแกอยู่ไหนถ้าว่ารู้จักที่อยู่แล้วมันก็ตามกันไม่ยากเราก็เลยว่าอย่างนี้
อืม
เบาะแสแรกที่แม่ให้กลายเป็นสิ่งที่ต่อเติมความหวังของลูกสาวคนนี้ไม่น้อยเลยละครับ เพราะ 48 ปีที่เติบโตมา สิ่งเดียวที่พี่ผึ้งจำได้เกี่ยวกับพ่อ เป็นเพียงภาพเหตุการณ์รางๆ ในวันที่ต้องพลัดพรากเท่านั้น
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยเขาเคยอยู่กันที่ไหนอ่ะพี่ผึ้งทำงานพบเจอกันตอนก่อนมีพี่ผึ้งเนี่ยเขาอยู่กันที่ไหนพี่ผึ้งรู้ไหม
ไม่เคยถามไม่อะไรเลยไม่เคยไม่มีข้อมูลอะไรเลยแกไม่เคยพูดไม่เลยแค่ให้จำความได้ว่าแกอุ้มเราออกมาแค่นั้น
ก็คือไม่มีข้อมูลเลย โอ้อุ้มออกมาจากอุ้ม
อุ้มออกมาจากแต่เพราะว่าตอนนั้นแกทำงานเป็นกระเป๋ารถเมล์แล้วเราอยู่ในห้องเช่าประมาณคือที่ออกมานะคือเราก็จำความได้แต่ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่รู้แต่ว่าเราเคยไปเล่นอยู่เล่นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าบ้านจะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรประมาณนั้น
อ่าอ่าอ่า
ก็รู้แต่ว่าเขาทะเลาะกันก็ความทรงจำนะเนาะได้เห็นอยู่ว่าเขาทะเลาะกันแล้วก็อยู่ๆแกก็
อืม อ๋อจำได้ด้วยเหรอว่าพ่อกับแม่ทะเลาะกัน
พาหนีเลย ก็ประมาณ ใช่เพราะว่าตัวเองก็คิดว่าตัวเองไม่ได้เล็กถึงขนาดจะจำอะไรไม่ได้อะไรประมาณนี้คิดว่านะคะเพราะว่ารู้
อ๋อ แล้วมี ลางๆหน้าพ่อไหมจำได้ไหม
ไม่ เห็นเลยไม่จำอะไรไม่ได้ไม่เห็นเลยมีแต่หน้าแม่อยู่ในสมอง
อ่า รู้แค่เหตุการณ์
ใช่ค่ะรู้แต่เหตุการณ์
โอเคโอเค
ก็แค่ต้องการอยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาเป็นยังไงบ้างอย่างน้อยก็เราก็เป็นลูกคนนึงเนาะไม่เคยเจอไม่เคยอะไรเลยถึงเขาจะยอมรับหรือไม่ยอมรับเราก็ไม่ได้ไม่คิดอะไรแค่ว่าอยากรู้
ครับ
ว่าพ่อเราคือคนนี้นะ พ่อเราอยู่ตรงนี้นะทำงานตรงนี้นะหรือว่าไม่ได้ทำอะไรนะเขาเจ็บป่วยไหมอะไรไหมแค่อยากรู้เผื่อเวลามีอะไรเราอยากไปหาเขาอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะไม่มีจุดประสงค์อะไรนอกจากที่คิดถึงและอยากไปหาจ้ะประมาณนี้
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
เคยน้อยใจใน ชีวิตตัวเองไหมพี่ผึ้งว่าทำไมฉัน ไม่มีอย่างคนอื่นแล้วมันยังไงอะไรเงี้ย
ก็ถามว่าน้อยไหมไม่ก็ไม่มีนะคะ ไม่น้อยใจเพราะว่าอย่างน้อยพอเราไม่มีเขาแต่มันมีอะไรที่มาเติมเต็มเหมือนอย่างที่พ่อเลี้ยงเนี่ยพ่อใหม่เขาเข้ามาเขาดีอะค่ะคือเขาไม่ได้เป็นนิสัยแบบอะไรงั้นมีอะไรเขาก็จะหามาให้เราทุกอย่างเราอยากได้อะไรเขาหาให้เราทุกอย่างเขาขับรถอะไรมาได้แค่เราเอ่ยปากไปพ่ออยากได้นั้นพ่ออยากได้นี่เขาก็จะหามาให้จนเราจบม.6 อะอยู่กับเขามาไม่ขาดเลยเขาจะเก็บเงินเก็บทำมาให้เราตลอดเวลาเราก็เลยเหมือนว่าเราไม่ขาดถึงเราไม่ได้เขาไม่ได้เป็นพ่อแท้ๆแต่อย่างน้อยเขาทำดีกับเรามาตลอดเงี้ยค่ะ
ไม่ขาด
ดี
พี่ผึ้งไม่โกรธเขาจริงๆเหรอทั้งที่ ในขณะที่พี่แยกกับเขาพี่ก็ 3-4 ขวบแล้วนะเขายังไม่มาตามหาพี่ผึ้งเลยอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะคะเขาอาจจะหรือเขาอาจจะอยากตามหาเราก็ได้ไหมแต่เราไม่รู้แค่นั้น จ้ะในเราคิดแค่แง่นี้อะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคำตอบไหน สมหวังไม่สมหวัง พี่ผึ้งรับได้หมด
ได้หมดค่ะ
ถ้าเขาบอกไม่เคยมีลูกสาวสมมุติไปตามเจอไม่เคยมีไม่เค
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ยมีแฟนเป็นกระเป๋ารถเมล์ไม่เคยมีแฟนชื่อแดง
ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคนเรามันรู้อยู่แก่ใจของตัวเองอยู่แล้วว่ามีหรือไม่มี แล้วเขาจะตอบมายังไงก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยแค่เรารู้ว่าคนนี้คือพ่อเราแค่นั้นแต่เขาบอกถ้าเขาคิดว่าเขาไม่ใช่พ่อเราก็คือจบก็เราก็จะได้หมดหวังไปว่า ชื่อนายสมานแป้นสุวรรณ ชื่อตาแปะคนนี้เขาเคยอยู่ตรงนี้แม่เราบอกมาแล้วถ้าในเมื่อเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักตรงนี้ก็คือจบแค่นั้นเราก็จะไม่ตามอีกเลย
ชีวิตก็ดำเนินต่อไปจะไม่ทำอะไรให้
ใช่แล้วเราดำเนินต่อไปไม่ทำอะไรไม่มีปัญหาอะไร
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกอะไรแล้วในเมื่อเราตามแล้วเราจุดตรงนี้แล้วอะไรแล้วเราอาจจะถ่ายรูปไปให้แม่เราดูก็ได้แล้วถ้าแม่บอกว่าใช่แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่เราก็จะได้รู้แล้วทีเนี้ย
เคลียร์
เคลียร์
แต่ถ้าเป็นเรื่องราวที่ดีก็ถือว่าเป็นกำไรเนาะเป็นรางวัลให้ชีวิตสำหรับวันนี้ที่พยายาม
จ้ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วได้คำตอบ
เพราะอย่างน้อยเราก็อยากให้เขารู้ว่าเราพยายามที่จะตามหาเขา
ครับ
จ้ะคือเราไม่ได้มาหวังอะไรแค่อยากรู้ว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้าเขารู้ว่าเขามีลูกแล้วเขาไม่ตามหาเราหรือเขาอาจจะตามหาเราก็ได้แต่เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนแล้วเขาก็ยังจะได้ย้อนกลับมาอย่างน้อยลูกก็ยังตามหาไม่ได้
อ่า อ่า
อยู่นิ่งเฉยหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ความพยายามอยากให้พ่อได้รับรู้ความตั้งใจของลูกคนนี้สักครั้ง แม้จะคาดเดาไม่ได้ว่าปลายทางที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปตามหาจะเป็นพายุฝนหรือแสงสว่างที่เป็นกำไรชีวิตให้พี่ผึ้ง แต่เมื่อก้าวขาเดินแล้วก็ต้องเดินให้สุดจนเห็นคำตอบที่ปลายทางนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้นให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้